จากเรื่องราวประเด็นร้อนเราไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็นทีนี้ครับ การขยายประเด็นในวันนี้ก็จะกลับไปเรื่องราวของอุบลเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเองก็เคยนำเสนอไป ที่บอกว่าสสวิฑูรย์นะครับจะ เดิมทีก็ลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ตั้งแต่เดือนต้นปี สองห้าหกสี่ ก็คือเดือนมกราครับ และตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ามีข่าวคราวออกมาว่าเคยไปติดต่อทางด้านพรรคภูมิใจไทยนะฮะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมาปิดดีลครับกับทางด้านพรรคเพื่อไทย ซึ่ง ทางด้านอุบลคอนเน็กนะฮะโดยคุณสุชัยเจริญมุขยานันท์เองก็ได้มีการขอสัมภาษณ์คุณวิฑูรย์ นามบุตรนะฮะในประเด็นนี้ครับซึ่งคุณวิฑูรย์เองก็ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อของอุบลเรานะครับ และก็บอกว่าสิ่งที่สื่อก่อนหน้านี้มีการนำเสนอไปก็มีทั้งถูกบ้างผิดบ้างนะครับวันนี้ก็เลยขอเปิดใจเล่าให้ฟังแบบไม่มีกั๊กเหมือนกันครับ นะฮะ ว่าทิศทางเดินของตระกูลนามบุตรในอุบลเราจะเดินทางไปอย่างไรและจริงไหมที่บอกว่าจะไปอยู่พรรคเพื่อไทยนะฮะ โดยเมื่อวันที่ยี่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมานี้นายวิฑูรย์ นามบุตรนะฮะอดีตสส พรรคประชาธิปัตย์และก็เป็นอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ภาคอีสานครับได้ให้มีการสัมภาษณ์กับเพจอุบลคอนเน็กครับถึงการตัดสินใจถึงเจรจาไปอยู่กับพรรคนะฮะ อื่นนะครับ ให้สื่อฟัง โดยที่เรียกว่าไม่มีกักเลยครับ ก็บอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีสื่อและก็มีคนที่นำไปเสนอข่าวคราวนะครับ ก็มีถูกบ้างผิดบ้างไม่ถูกไม่ไม่ครบบ้างนะครับ ที่สื่อว่าไปนะฮะมีถูกบ้างผิดบ้างไม่ครบบ้าง ทางด้านคุณวิฑูรย์เองก็เรียนว่าตั้งแต่ลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ตั้งแต่เดือนมกราคมที่คุณนพพรกล่าวไปนะครับก็ได้อธิบายเหตุผลชัดเจนแล้วและก็พยายามทำใจนิ่งๆได้พบได้คุยได้พูดกับหลายพรรคไม่เฉพาะที่เป็นข่าวที่บอกว่ามีเพียงแค่ภูมิใจไทยกับเพื่อไทย ไม่ใช่ ในช่วงนั้นตนเองก็อยากจะทำใจนิ่งๆและก็มีโอกาสจะพูดคุยไปก็มีโอกาสจะก็ยังไม่มีการตัดสินใจกับทุกพรรคเป็นการพูดจาทาบทามกันปกติตามภาษาพรรคการเมืองอย่างเช่นพรรคภูมิใจไทยก็ให้เกียรติได้เชิญคุณวิฑูรย์ และคุณวิฑูรย์เองก็สนใจเพราะถือว่าพรรคภูมิใจไทยนี้เป็นพรรคขนาดกลาง ทางภาคอีสานก็คงรับพรรคภูมิใจไทยได้เป็นพรรคที่ไม่บวกไม่ลบโดยภาพรวมนะครับพรรคภูมิใจไทยนี้เป็นพรรคใจถึงพึ่งได้ครับชัดเจน และก็ไม่ต้องการสสเยอะแยะอะไรมากมายครับแต่ว่าตั้งกลุ่มเป้าหมายค่อนข้างชัดเจนครับ จึงมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับแกนนำของพรรคภูมิใจไทยติดต่อกันมายาวนานครับแต่ว่าในที่สุด ทางด้านภูมิใจไทยเองเขาก็นักเลงพอครับ เพราะว่าผมผมนี่หมายถึงวิฑูรย์นะฮะสสวิฑูรย์บอกกับพรรคภูมิใจไทยบอกว่า คุณวิฑูรย์นี่อยากจะเป็นผู้แทนขอบัญชีรายชื่อลำดับต่ำสิบก็คือ หนึ่งถึงเก้า ของพรรคภูมิใจไทย เหตุที่เสนอไปต่ำสิบก็เพราะคิดว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปแตกต่างจากปี สองห้าหกสอง กติกาก็คือบัตร เลือกตั้งมีสองใบครับโอกาสพรรคใหญ่ได้เปรียบพรรคขนาดกลางและขนาดเล็กจะเสียเปรียบครับในเรื่องของบัญชีรายชื่อจึงประเมินว่าพรรคภูมิใจไทยหรือว่าพรรคประชาธิปัตย์คงจะได้สสบัญชีรายชื่อไม่มากนักครับ แต่ว่าพรรคที่ได้สสบัญชีรายชื่อมากน่าจะเป็นพรรคพลังประชารัฐและก็พรรคเพื่อไทยจึงขอพรรคภูมิใจไทยว่าขออยู่ลำดับต่ำสิบได้ไหมก็คือเพียงแค่ หนึ่งถึงเก้า ครับ ทางด้านพรรคภูมิใจไทยตอบมาครับ ใจนักเลงพอครับบอกว่าไม่ได้ เพราะว่าปัจจุบันนี้บัญชีรายชื่อแน่นเป็นไปได้ยากที่เขาจะเอาคนเก่าของเขาออกไป และจะไปอธิบายกับเขายังไงทีนี้ครับ ถ้าเผื่อเกิดเอาคุณวิฑูรย์นี้ไปเสียบในลำดับต้นๆนะครับ เขาก็ตอบมาตรงๆเลยว่าคือไม่ได้ แล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วนี่เขาเองนอกจากจะได้อยากจะได้ทางด้านสสวิฑูรย์แล้วนี่เขาอยากได้คือสสวุฒิพงษ์นามบุตร ของพรรคประชาธิปัตย์นะครับมาเป็นสสด้วย ทางภาษาการเมืองนี่เขาเรียกว่าคนอย่างผมนี่ต้องขายเหล้าพ่วงเบียร์นะครับ แต่ว่าด้วยเงื่อนไขของพรรคภูมิใจไทยเขาบอกว่าเขาจนใจจริงๆ ถ้าเผื่อให้อยู่ต่ำสิบนี่คงให้ไม่ได้ณวันนี้นะพรรคภูมิใจไทยคงไม่ใช่แล้วครับ นะอันนี้คือพรรคที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนด้านทางด้านพรรคพลังประชารัฐเขาเองก็อยากจะได้วุฒิพงษ์มาเป็นสส ตนก็เลยเสนอพรรคพลังประชารัฐไปเหมือนเดิม ว่าถ้าเผื่ออยากได้สสวุฒิพงษ์ก็ต้อง ให้สสบัญชีรายชื่อให้แก่คนที่ชื่อวิฑูรย์ นามบุตรด้วย และก็ขอลำดับที่พรรคพลังประชารัฐ จะสามารถจัดให้ได้ แต่ว่าพรรคพลังประชารัฐคือบอกว่าจัดให้ได้แต่ไม่บอกลำดับที่ว่าจะให้ลำดับที่เท่าไหร่ครับ ถึงแม้ว่าพรรคพลังประชารัฐจะมีโอกาสได้สสบัญชีรายชื่อมากนะครับแต่มันก็ต้องรู้ว่าตัวเองจะไปอยู่ลำดับไหนของพรรคพลังประชารัฐแต่ว่าเสียดายครับที่สสวิฑูรย์นะครับไม่มีโอกาสได้พูดโดยตรงกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเจ้าของฉายายืนยังเซนะครับ แต่ว่าคุณวิฑูรย์เองมีโอกาสได้คุยกับรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งก็บอกว่าพยายามจะให้อยู่ในลำดับที่ได้เป็นสสแต่ไม่ได้บอกว่าลำดับที่เท่าไหร่ จึงรอกันอยู่ว่าจะให้ลำดับที่เท่าไหร่จึงยังไม่ตัดโอกาสตรงนี้ไป ถ้าเผื่อให้เงื่อนไขที่ดีก็มีความเป็นไปได้นะครับที่จะไปอยู่พลังประชารัฐครับนะฮะต้องบอกว่าลำดับที่นั้นน่าพอใจไหมนะครับ มาถึงพรรคเพื่อไทยทีนี้ครับ ทางด้านนายเกรียง กัลป์ตินันท์รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกำลังขึ้นหม้อต้องถือว่าตอนนี้สสเกรียงนะครับ เห็นว่าเพิ่งฉลอง happy birthday ไปนี่ครับกำลังขึ้นหม้อครับ และก็มีบทบาทสำคัญอย่างมากกับพรรคเพื่อไทย พอสสวิฑูรย์ไปคุยด้วยยิ่งเห็นความชัดเจนว่าโอ้โหสสเกรียงนี่บารมีนี่เยอะจริงๆครับ เพราะว่าขณะที่สสวิฑูรย์กำลังคุยอยู่ด้วยกับสสเกรียงนะครับก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคโทรมาปรึกษาด้วยตลอดนะฮะปรึกษาหารือตลอดครับ และที่สำคัญนะครับเป็นสายตรงสสเกรียงนี่เป็นสายตรงของคุณโทนี่วูดซัมครับ รู้จักไหมล่ะโทนี่วูดซัมนะครับ ก็คือ นายทักษิณ ชินวัตรครับ คุณวิฑูรย์เล่าบอกว่าผมไปคุยด้วยปุ๊บนี่ในที่สุดก็บอกว่า เอาอย่างนี้ได้ไหมท่านสสเกรียง ผมอยากจะคุยกับคุณโทนี่ด้วย ก็พูดตามตรงนะผมคุยกับท่านเกรียงนี่ในในฐานะรองหัวหน้าพรรคก็มั่นใจอยู่นะ แต่เพื่อความมั่นใจยากมากขึ้นอยากจะคุยกับคุณโทนี่โดยตรงเลย พอพูดแค่นี้เองท่านสสเกรียงครับก็ต่อสายตรงหาคุณโทนี่ต่อหน้าต่อตาเลยครับผม อ้าวคุยได้เลยจัดให้นะฮะ วิฑูรย์อยากได้เกรียงจัดให้เหมือนกันครับ ก็คุยกับทางด้านโทนี่โดยตรงครับทางด้านคุณโทนี่อยู่ที่ดูไบนะฮะคนแดนไกลนะครับบอกว่า Welcome to เพื่อไทยเลยครับยินดีต้อนรับ อยากจะให้มาร่วมทำงานการเมืองด้วยกัน เสียงสดๆตรงๆครับเป็นอย่างนี้แหละครับนะฮะ คุยโดยตรงกับดูไบเลยครับผม ทางด้านสสวิฑูรย์เองก็บอกว่าประเด็นแรกหลักๆนะผมพลาดจากพรรคประชาธิปัตย์อยู่ลำดับที่สี่สิบบัญชีรายชื่อไม่ได้เป็นสสแต่เที่ยวหน้านี่ผมก็พูดตามตรงผมอายุหกสิบต้นๆแล้วก็เท่ากับคุณนพรก็อยากจะเป็นสสอยู่ขอบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ที่อยู่ต่ำกว่า สามสิบนะ ก็คือหนึ่งถึงยี่สิบเก้าครับ ขอขอพรรคภูมิใจไทยนี่คือหนึ่งถึง หนึ่งถึงเก้าแต่ว่ากับทางด้านพรรคเพื่อไทยนี้ขอหนึ่งถึงยี่สิบเก้าครับ ปรากฏว่าคุณโทนี่ณดูไบครับบอกว่าโอ๊ยสบายคุณวิฑูรย์สบายไม่มีปัญหา no problem นี่ณชาติบอกเลย no problem สบายจะให้อยู่ลำดับที่อยากได้แน่นอน นี่โทนี่ณดูไบบอกครับผม ทางด้านสสวิฑูรย์ก็เลยบอกว่าท่านครับ ลำดับที่ผมต้องการนี้ต้องชัดเจนด้วยนะครับผมขอนะ ขอให้อยู่ต่ำกว่าลำดับที่สามสิบ หนึ่งถึงยี่สิบเก้านี่ ทางด้านคุณโทนี่ณดูไบก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยกัน ผมก็เลยบอกว่าผมก็เลยบอกท่านเกรียงว่าเดือนกุมภาพันธ์นี่ ผมจะไปดูงานที่ World Expo ที่ดูไบ ผมนี่มาถึงวิฑูรย์ นามบุตรนะจะไปดูงานที่ World Expo ที่ดูไบถ้าเผื่อเป็นไปได้ ท่านเกรียง ผมขอโอกาสพบกับคุณโทนี่ที่ดูไบด้วย ซึ่งก็อยู่ระหว่างการประสานงานว่าจะเป็นอย่างไรนะครับหลังจากคุยกับท่านเกรียงเสร็จก็มั่นใจกับท่านเกรียง แต่ถ้าจะให้มั่นใจที่สุดต้องขอคุยกับโทนี่ณดูไบด้วยนะครับ โดยผู้สัมภาษณ์เองก็ กล่าวกับคุณวิฑูรย์บอกว่าคุณที่พูดคุณวิฑูรย์นี่พูดอย่างแฟร์เปิดเผยทุกอย่างไม่มีกั๊กเอาไว้เลย คุณวิฑูรย์บอกว่าผมไม่มีกั๊กอยู่แล้วนะครับขนาดเสื้อกั๊กยังไม่ยอมยังไม่ยอมสวมเลยครับนะฮะ ไม่เหมือนกับทางด้าน <laughs> อะไรนะ <laughs> นักวิชาการอะไรคุณธีรยุทธ์บุญมีอันนั้นชอบสวมเสื้อกั๊กชอบแทงกั๊กอันนี้ผมไม่ขนาดเสื้อกั๊กยังไม่สวมเลยนะครับไม่มีกั๊กเพราะไม่จำเป็น ทางการเมืองมันต้องชัดเจนคนทำการเมืองนี่ไม่มีเฉพาะผมคนเดียวนะครับ ผมวุฒิพงศ์อยู่ได้ทุกวันนี้นี่ พูดตรงๆมีพี่น้องประชาชนอยู่เบื้องหลังมีทีมงานหัวคะแนนในกลุ่มไลน์นี่ร้อยกว่าคนเป็นผู้ประสานงานแกนหลักของพวกเรานี่คุยไลน์กันทุกวันครับ เวลาทำอะไรต้องให้คนเหล่านี้ตัดสินใจด้วยมีส่วนร่วมด้วยว่าจะตัดสินใจเดินหน้าไปทำอะไรครับ เราสองคนไม่ใช่ว่าคิดอยู่เพียงแค่สองคน ทีนี้เมื่อถามว่าเมื่อคุยกับทางด้านโทนี่ณดูไบแล้วนี่ครับหมายความว่าตระกูลนามบุตรทั้งหมดจะไปเลยใช่ไหม ทางด้านคุณวิฑูรย์บอกว่าที่ผมคุยกับโทนี่ผมคุยคนเดียว คุยกับท่านเกรียงก็คุยคนเดียวสสวุฒิพงษ์นามบุตรก็ยังเป็นสสพรรคประชาธิปัตย์ต้อง save เขาเอาไว้ก่อน จะมาบอกว่าไปที่นู่นไปที่นู่นที่นี่คงไม่เหมาะสมตราบใดที่สสเอนะครับยังอยู่พรรคประชาธิปัตย์ และก็ขณะเดียวกันเราก็มีบรรดาญาติพี่น้องทั้งญาติพี่น้องของผมของวุฒิพงษ์ลูกหลานพี่น้องทุกคนในในที่สุดพวกเราทำงานการเมืองไม่ใช่ตัวคนเดียวตัดสินใจก็คงจะต้องเอาทั้งตระกูลมาร่วมกันตัดสินใจด้วยใครมีความเห็นอย่างไรคิดอย่างไรก็บอกกันมาส่วนใหญ่นะ ในตระกูลว่าอย่างไรก็ว่าไปตามนั้น และก็วุฒิพงษ์เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนี่คงจะไม่ได้เพราะว่า วุฒิพงษ์หรือว่าผมนี่ไม่ได้ทำงานคนเดียวต้องมีญาติพี่น้องต้องมีหัวหัวคะแนนนี่ช่วย ในที่ในที่สุดเสียงส่วนใหญ่ว่าอย่างไรก็เป็นไปตามนั้นนี่สสวิฑูรย์กล่าวทิ้งท้ายครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าเผื่อจะย้ายไปพรรคไหนนะครับตอนนี้ก็มีด้วยกันสองพรรคใหญ่ก็คือทั้งเพื่อไทยและก็พลังประชารัฐขึ้นกับว่าเงื่อนไขของพรรคไหนนะครับจะให้เงื่อนไขที่สอดคล้องกับความต้องการของสสวิฑูรย์ได้มากกว่ากันและก็สสวิฑูรย์ก็ต้องเอาเงื่อนไขเหล่านี้ไปคุยกับทางด้าน ทีมงานนะครับทั้งหัวคะแนนทั้งพี่น้องทุกฝ่ายครับว่าเสียงส่วนใหญ่ว่าจะไปพรรคไหนครับ ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามดูต่อไปนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับจะลงเอยอย่างไรเพราะว่าปีหน้านี้ทางด้านสสวิฑูรย์ก็ต้องบินไปที่ไปดูงาน World Expo ที่ดูไบครับและก็ขอพบกับโทนี่วูดซัมครับ คือคุยกับท่านเกรียงก็มั่นใจอยู่ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าอยากจะคุยกับทางด้านโทนี่วูดซัมนะฮะที่ดูไบด้วยเพื่อ ให้ความมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะและก็จะมาเทียบกับข้อเสนอของพรรคพลังประชารัฐว่าเงื่อนไขของพรรคใดนะครับ <coughs> ให้เงื่อนไขที่ดีกว่า <coughs> งานนี้ไม่มีการให้สัมภาษณ์ <coughs> แบบแทงกั๊กครับขนาดเสื้อกั๊กยังไม่ยอมสวมเลยครับผม นี่คือการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของสสวิฑูรย์ นามบุตรนะครับอดีตสสครับติดตามต่อไปนะว่าจะลงเอยอย่างไรครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครนะครับมีรถมีราทีนี้ครับอยากจะให้ลงตัวก็ ต้องการเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับเลือกใช้บริการของ ถาวรยางยนต์นะครับ เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี ครับและก็รวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำรวมไปถึงการเปลี่ยน โช้คอัพและก็เติมลมไนโตรเจนครับ ดูแลมากกว่าสบายใจกว่าต้องถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขาครับคุณกัญญาเองก็ย้ำมาครับจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งเป็นรถของคุณกัญญาเองครับ ส่วน Easy นะครับ Easy เองก็เป็นสาร full synthetic สามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่สิบนาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy ครับสินค้าไทยคุณภาพส่งออกนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งรถใหม่ป้ายแดงรถมือสองรถใช้แก๊สรถใช้น้ำมันเบนซินหรือดีเซลสามารถเลือกเติมได้ที่ถาวรยางยนต์หรือว่าจะเป็นอุบลวีนานันตรงข้ามกับปั๊มปตท.หัวสนามบินสสกยนด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลสวิตถนนคลังอาวุธ ซี บี เอ็น ทางไปแมคโครด้านซ้ายมือฝั่งวารินก็เรืองทวีห้าแยกวารินร้านสารักออเตอร์สวิตตรงข้ามตึกดีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษ Easy สินค้าไทยคุณภาพส่งออกครับเช้าวันนี้ก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ช่วงบ่ายพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการนพพรคุยข่าวภาคบ่าย สิบหกนาฬิกาสิบนาทีกับผมนพพร พันเพ็งครับเช้านี้ขอทุกคนมีความสุขสดชื่นทำมาค้าขายนะครับรุ่งเรืองตลอดทั้งวันครับสวัสดีครับ